คิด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 สนุก สนุกคิด มาฟังมาอ่านมาดู ถ้าอยากจะรู้ ก็ต้องคิด นั้นเสียงอะไรพวกเราลองฟังฟังแล้วก็ต้องคิด นั้นซื้ออะไรพวกเราลองอ่านอ่านแล้วก็ต้องคิด ใครทำอะไรพวกเราลองดูดูแล้วก็ต้องคิด ได้ฟังได้อ่านได้ดูได้รู้และได้คิด ได้ฟังได้อ่านได้ดูได้รู้และได้คิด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 สนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและเด็กๆทุกๆคนค่ะเย็นๆแบบนี้ได้เวลามาสนุกด้วยกันในรายการคิดสนุก พี่ฟอนมารายงานตัวแล้วค่ะเด็กๆวันนี้นะคะพวกเราจะมาสนุกด้วยกันกับคิดสนุกเชาวน์ปัญญาค่ะพี่ฟอนเตรียมเกมมาให้เด็กๆสนุกกันเพียบเลยเด็กๆทั้งบ้านค่ะพี่ฟอนอยากให้เด็กๆช่วยกันเตรียมอุปกรณ์ที่มีสี3สีค่ะสีฟ้าสีแดงหรือสีเหลืองนี่พี่ฟอนเตรียมมาแล้วเด็กๆจะเป็นอะไรก็ได้นะคะเพราะว่าการที่เรามีสีอยู่ในมือเนี่ยเราจะร่วมตอบคำถามไปพร้อมๆกันได้ถ้าเด็กๆคิดว่าคำตอบคือข้อสีฟ้าชูสีฟ้าขึ้นมาถ้าคิดว่าเป็นข้อสีแดงชูสีแดงและถ้าคิดว่าเป็นข้อสีเหลืองก็ชูสีเหลืองนั่นเองค่ะ และแน่นอนค่ะเด็กๆพี่ฟอนไม่ได้มาเล่นคนเดียวพี่ฟอนมีเด็กๆที่น่ารักสมาชิกคิดสนุกมาเล่นกับพี่ฟอนด้วยค่ะสวัสดีค่ะสมาชิกคิดสนุก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่บอล
สวัสดีค่ะ
พร้อมจะสนุกด้วยกันหรือยังคะเด็กๆ
พร้อมแล้วค่ะพี่ฟอน
วันนี้พี่ฟอนเตรียมเกมมาเพียบเลยนะ
โอ้
งั้นเราอย่ารอช้ากันดีกว่าค่ะเด็กๆเกมแรกในวันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมลำดับถัดไป วิธีการเล่นไม่ยากเลยค่ะเด็กๆจะต้องตอบให้ได้ว่า ลำดับที่หายไป คืออะไร เด็กๆจำชุดภาพได้จำการเรียงตัวได้เด็กๆก็จะตอบได้นั่นเองค่ะ มาเล่นเกมลำดับถัดไปด้วยกันเลยค่ะทุกๆคน มันคืออะไร ข้อสีฟ้า สีแดง หรือสีเหลือง และคำตอบที่ถูกต้องคือข้อสี ฟ้าค่ะ
เย้
เยี่ยมมากๆเลย เรามาต่อกันที่รอบที่2ของเกมลำดับถัดไปนะคะจำชุดภาพจำการเรียงตัวให้ได้ เด็กๆก็จะตอบได้ว่าลำดับถัดไปคืออะไร ข้อสีฟ้าสีแดงหรือสีเหลืองคะ
แดง
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อสี แดงค่ะ
เย้
สำหรับคนที่ยังตอบไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะเรามาแก้มือกันใหม่กับรอบที่3รอบสุดท้ายของเกมลำดับถัดไปมาตั้งใจเล่นเกมนี้ด้วยกันเลยค่ะ ข้อสีฟ้าสีแดงหรือสีเหลือง ได้เวลาตอบแล้วค่ะ
แดงครับสีแดงค่ะแดงค่ะสีแดง
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อสี
แดง
แดงค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆทุกๆคน หมดแรงหรือยังคะ
ยังเลยค่ะ
งั้นเรามาสนุกกันต่อกับเกมที่2ที่มีชื่อว่าเกม ซ้อนทับทับซ้อนค่ะเด็กๆจะต้องจินตนาการว่าเมื่อภาพสองภาพซ้อนทับทับซ้อนกันจะได้ภาพใหม่คือภาพอะไร เราต้องจินตนาการภาพใหม่ในหัวของเรานะ ตั้งใจดูดีๆสังเกตดีๆนะคะ และไปเล่นเกมนี้ด้วยกันเลยค่ะ โอ้โห และคำตอบคือข้อสีฟ้าสีแดงหรือสีเหลืองคะ
เหลืองครับเหลือง
โอ้โหสีเหลืองมาเต็มจอเลย และคำตอบที่ถูกต้องคือข้อสี
สี
เหลืองค่ะ มาต่อกันที่ข้อต่อไปค่ะเกมเดิมเลยนะคะซ้อนทับทับซ้อน มาเล่นเกมสนุกๆด้วยกันเลยค่ะ ข้อสีฟ้าสีแดงหรือสีเหลือง เด็กๆคิดว่าสีฟ้า สีแดงหรือสีเหลืองคะได้เวลาตอบแล้วค่ะ
สีฟ้า สีฟ้าค่ะ สีฟ้าค่ะ สีฟ้า
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อสี ฟ้าค่ะ
เย้
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆกับเกมซ้อนทับทับซ้อน สนุกไหมคะ
สนุกมากๆเลยค่ะ
สนุกครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อกับเกมซ้อนทับทับซ้อนรอบสุดท้ายรอบที่3ตั้งใจดูดีๆนะคะเด็กๆทุกๆคนสู้ๆค่ะ ข้อนี้จะเป็นสีฟ้าสีแดงหรือสีเหลือง ตั้งใจดูดีๆนะ สีฟ้าสีแดงหรือสีเหลือง ต้องตอบแล้วค่ะเด็กๆ
ครับ สีแดงครับ
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อสี
แดงครับ
แดงแดงแดง
เด็กๆค่ะเด็กๆเล่นเกมซ้อนทับทับซ้อนได้เยี่ยมมากแสดงว่าเด็กๆทุกๆคนมีจินตนาการที่ดีสุดๆไปเลย งั้นต่อไปนะคะพี่ฟ้อนจะชวนเด็กๆไปท้าทายตัวเองกันต่อกับเกมที่3เกมสุดท้ายในวันนี้ค่ะมีชื่อว่าเกมอยู่หรือ ไม่
ไม่อยู่
ใช่ค่ะวิธีการเล่นตรงตามชื่อเลยพี่ฟ้อนจะมีภาพให้เด็กๆดูนะคะในภาพจะมีองค์ประกอบมากมายอยากให้เด็กๆจดจำให้ได้เพราะถ้าเด็กๆจำได้เด็กๆจะตอบได้ว่าอะไรอยู่ในภาพและอะไรไม่อยู่ในภาพ เข้าใจไหมคะเด็กๆ
เข้าใจค่ะ
ใจ
เข้าใจค่ะ
งั้นจะรออะไรคะไปเล่นเกมอยู่หรือไม่อยู่ด้วยกันเลยค่ะ และอะไรอยู่ในภาพคะ ข้อสีฟ้าสีแดงหรือสีเหลือง
สีฟ้าค่ะ
โอ้โหโชว์สีฟ้ากันเต็มเลยและสีฟ้าเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ โอ้โหเสียงดังฟังชัดมากๆเรามาเล่นกันต่อกับเกมเดิมค่ะอยู่หรือไม่อยู่รอบนี้พี่ฟอนจะถามว่าอะไรไม่อยู่ในภาพค่ะ ตั้งใจดูดีๆนะ ดูดีๆ ติ๊กตอก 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 และอะไรไม่อยู่ในภาพคะเด็กๆ ข้อสีฟ้า สีแดง หรือสีเหลือง
สีแดง สีแดง
และสีแดงเป็นคำตอบที่
แดง
ถูกต้องค่ะ เด็กๆทุกๆคนค่ะได้เวลาวางอุปกรณ์แล้วพี่ป้อนอยากให้เด็กๆทุกๆคน ยกมือสองมือขึ้นมาและปรบมือดังๆให้กับตัวเองค่ะ เด็กๆรู้ไหมว่าเกมทุกเกมที่พวกเราได้เล่นกันมาเนี่ยเป็นเกมที่เราต้องใช้ไหวพริบใช้ความจำและใช้การสังเกตเยอะมากๆเลยเด็กๆทุกๆคนร่วมเล่นไปด้วยกันเนี่ยเยี่ยมมากๆเลยจะตอบได้หรือไม่ได้ไม่สำคัญเท่ากับเราได้สนุกไปด้วยกันนะคะ <laughs> สมาชิกคิดสนุกค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาร่วมสนุกมาเล่นเกมคิดสนุกเชาวน์ปัญญากับพี่ฟ้อนในวันนี้วันหลังเข้าระบบมาเล่นเกมกันใหม่โอเคไหมคะ
โอเคครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
เด็กๆทางบ้านค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับเกมคิดสนุกเชาวน์ปัญญาในวันนี้เล่นตามกันทันไหมคะ ต่อไปนะคะพี่ฟ้อนจะชวนเด็กๆทุกๆคนให้ไปพบกับสมาชิกคิดสนุกคนเก่งของพี่ฟ้อนค่ะเราไปดูด้วยกันนะคะว่าวันนี้เด็กๆคนเก่งคนไหนนะที่มาเป็นสมาชิกประจำวันค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อ ไตเติ้ลเป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข1334มาจากกรุงเทพมหานครครับ วันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับการเล่านิทานเก่งให้เพื่อนๆฟังนะครับเคล็ดลับที่เพื่อนๆทำตามได้ก็คือ แม่ของผมจะชอบเล่านิทานให้ผมฟังก่อนนอนมากเลยครับเพราะว่าผมได้จินตนาการไปด้วยครับแล้วผมได้หลับตาแล้วชินไปกับเนื้อเรื่องผมสนุกมากเลยครับแล้วแถมผมได้อ่านหนังสือให้แม่ฟังด้วยนะครับเพื่อนๆอย่าลองไปทำดูนะครับ จะสนุกมากเลยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกไตเติ้ลหมายเลข1334มากๆเลยค่ะที่มาบอกเคล็ดลับที่น่าทำตามมากๆเลยเด็กๆทางบ้านที่ดูอยู่อย่าลืมลองทำตามกันดูนะคะ และถ้าใครนะคะอยากที่จะมาเป็นสมาชิกคิดสนุก อยากมาร่วมกิจกรรมสนุกๆในคิดสนุกเชาวน์ปัญญา หรืออยากมาเป็นสมาชิกคิดสนุกประจำวัน เด็กๆสามารถสมัครมาเป็นสมาชิกได้ที่ Facebook Fanpage คิดสนุกค่ะ รายการของเรามีกิจกรรมสนุกๆรอเด็กๆอยู่เพียบเลยนะคะ สมัครเข้ามากันเยอะๆเลยค่ะ และตอนนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการคิดสนุกแล้วค่ะเด็กๆทุกๆคน แต่พี่ฟอนจะกลับมาสนุกกับเด็กๆใหม่แน่นอน ที่นี่ทุกๆเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ทาง ALTV ทีวีเรียนสนุกช่องดิจิตอลหมายเลข 4 อย่าลืมกลับมาเจอกันที่นี่ที่เก่าเวลาเดิมนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ